รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การถ่ายทำรายการหรือฉากดังกล่าว ปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง 608 อย่างเคร่งครัด ถอดหน้ากากเฉพาะอยู่หน้าฉากเท่านั้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมดร.ศิรวัฒน์ คองบุญจากวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวันนี้รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมมาธรรมสัญจรยังวัดคลองน้ำเค็มตำบลคลองน้ำเค็มอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีซึ่งวัดแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นวัดที่มีความเก่าแก่มีศาสนสถานที่มีความเก่าแก่มากเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมภายในวัดพร้อมๆกันครับเชิญตามผมมาด้านนี้เลยครับ กราบนมัสการครับ
เจริญพร
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับท่านเจ้าอาวาสนะครับท่านพระครูอาทรผาสุกิจ เจ้าอาวาสวัดคลองน้ำเค็มตำบลคลองน้ำเค็มอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะครับกราบนมัสการถามพระอาจารย์ครับ ได้มีการสร้างพุทธโสธรนี้อย่างไรบ้างครับ
อาตมา สร้างหลวงพ่อโสธรก็ปรารภเหตุคือ เป็นพระพุทธโสธรที่มีชื่อเสียง ลือไกลมาจากต่างจังหวัด พร้อมโดยเจตนาอาตมาจะ แสดงความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ก็เลยทำการหล่อ หลวงพ่อพุทธโสธรพร้อมด้วย รูปเหมือนอดีตเจ้าอาวาส3 องค์ มีท่านพ่อฮอกท่านพ่อเหยท่านพ่อเสริม ในเวลาเดียวกัน จึงคิด พาประชาชนร่วมกันสร้างขึ้นเกิดขึ้นมา
ครับท่านผู้ชมครับจะเห็นว่าการหล่อพระพุทธโสธรการสร้างพระโดยการนำของท่านพระครูอาทรผาสุกิจนั้นมีบุญมากได้อานิสงส์มากเป็นอุเทสิกเจดีย์ฝากเอาไว้ในพระพุทธศาสนา นอกจากจะหล่อพุทธโสธรแล้วท่านยังหล่อวิหารหล่อพระบุรพาจารย์นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปที่วิหารบุรพาจารย์ครับ ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่วิหารบุรพาจารย์วัดคลองน้ำเค็มนะครับกราบนมัสการถามพระอาจารย์อยากจะให้ท่านพระครูเล่าเกี่ยวกับ ประวัติโดยย่อๆของพระมหาเถระซึ่งเป็นอดีตบุรพาจารย์ของวัดคลองน้ำเค็มนะครับ
หลวงพ่อฮอกหรือท่านพระครูบรรหารธีรธรรม ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะแฝงซึ่งอยู่วัดคลองน้ำเค็มเหนือ ด้วยกันกับท่านพ่อพระอธิการเหย ต่อมาปัจจุบันท่านได้แยกกันมาสร้างวัด อีกวัดหนึ่งคือวัดคลองน้ำเค็มใต้วัดปัจจุบันที่ตั้งอยู่ณขณะนี้ เมื่อท่านบทบุญบทวาสนาก็มีท่านพระอธิการเสริมองค์ที่3ได้รับหน้าที่รับตำแหน่งสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้อาตมาก็ได้รับตำแหน่งเป็นพระครูสัญญาบัตรตั้งแต่พ.ศ. 2542 เป็นต้นมาถึงปัจจุบัน อันนี้ก็อายุ ก็เข้า60 ปีแล้วนะ39 พรรษา
ท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าวัดคลองน้ำเค็มนั้นนะครับมีอดีตบุรพาจารย์ทั้ง3รูปและรูปปัจจุบันก็คือท่านพระครูอาทรผาสุกิจเป็นเจ้าวาดรูปปัจจุบันซึ่งรับภาระธุระในพุทธศาสนา ในด้านการปกครองด้านสาธารณูปการด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้านการส่งเสริมทำนุบำรุงศาสนสถานของวัดนะครับ
พุทธรูปทั้งหมดนี้ สองวัดมารวมกันคือวัดคลองน้ำเค็มเหนือ อยู่ด้านทิศเหนือ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่วัดดังเดิม ต่อมาปัจจุบันก็ได้ยุบมารวมเป็นวัดเดียว ก็เลยนำพระพุทธรูปที่เหลือนั้นมา ประดิษฐานไว้ที่ตรงนี้
ครับท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าพุทธรูปที่อยู่ภายในอุโบสถของวัดคลองน้ำเค็มนั้นก็มาจากสองวัดที่ท่านพระครูอาทรผาสุกิจได้กล่าวแล้วนะครับคือวัดคลองน้ำเค็มเหนือกับวัดคลองน้ำเค็มใต้รวมมาเป็นวัดเดียวกันจะเห็นได้ว่าพุทธรูปนั้นมีพุทธศิลป์ที่อ่อนช้อยนะครับมีพระพักตร์นะพระเกศมาลาเป็นดอกบัวนะฮะแล้วก็บางพระเกศมาลาก็เป็นเปลวเพลิงมีทั้งปางมารวิชัยนะครับปางห้ามญาติปางประทานพรซึ่งมีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งครับ นอกจากนั้นครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าภายในอุโบสถของวัดคลองน้ำเค็มนั้นมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับจะได้เห็น พิธีต่างๆในพระพุทธศาสนานะครับท่านผู้ชมครับที่อยู่ด้านหน้าผมนี่นะครับก็คือเจดีย์คือรอยพุทธบาทนะครับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการนมัสการถามพระอาจารย์ว่าเจดีย์คือรอยพุทธบาทนี้มาอยู่ที่วัดของเราได้อย่างไรครับอาจารย์ครับ
สอบถาม ผู้สูงอายุ ที่เข้ามาภายในวัดว่า พระบาทนี้มาจากไหน ก็ได้เล่าบอกว่า พระบาทนี้มีคู่มากับวัดคลองน้ำเค็มเหนือ ซึ่งมีท่านพ่อฮอกหรือพระครูบรรหารธีรธรรม เป็นเจ้าอาวาส และได้นำไปประดิษฐานไว้ที่บนเขา เล็กๆอยู่ข้างๆวัด ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ ก็นานหลายปีแล้วก็ยังไม่สามารถที่เราจะ กระทำ ที่ ประดิษฐานไว้โดยเฉพาะ อาตมาก็เลยดำริกับไวยาวัจกร ว่า เราพอมีทุนเล็กน้อย ก็เลยว่าจ้างช่างเข้ามาตกลง ทำการก่อสร้าง โดยที่อาตมานั้นก็ไม่ได้คิดไม่ได้ปรึกษากับใคร มากมายหลายคนเพียงแค่คุยกับไวยาวัจกร คือคุณโยมสำเนียงรัตนลม ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านก็อายุมากแล้ว ปัจจุบันก็ยังอยู่นะก็ยังช่วย หาเงินหาอะไร ช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ได้เป็นเจ้าภาพทอดกฐินทุกปีนะพาครอบครัว ของโยมสำเนียงและภรรยาลูกๆได้เป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีทุกปี ที่ผ่านมาก็ได้เขาเป็นกำลังใจให้ จนมีทุนทรัพย์เหลือหลังจากการ เราทำการบูรณะสิ่งอื่นๆแล้ว เราก็เห็นว่า พอที่จะ จัดทำในสิ่งส่วนนี้ได้นะเพราะว่า พระบาทนี้ก็ ตั้งอยู่โดยที่ว่าไม่มีที่ ประดิษฐานก็อยู่ได้แต่ เมื่อเราทำตรงอื่นสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วความจำเป็นก็ ควรที่จะมีอยู่ก็เลยดำริ เหมาจ้างช่าง มาขั้นแรกก็เพียงแค่ ลงทุนกันเพียงทำกำลังที่เราจะทำได้เพียงไม่กี่แสน นะก็เลย บอกข่าวกับอาจารย์วศินนะซึ่งเป็น อาจารย์ สอน อยู่มหาวิทยาลัยบูรพา ภาคตะวันออก ซึ่งมีนามว่าอาจารย์วศินยุวนะเตมี รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยบูรพารักษาการอธิการบดีม.บูรพาวิทยาเขตจันทบุรี มาร่วมให้การสนับสนุนถ่ายภาพถ่ายอะไรไปลงแล้วก็ทำการบอกบุญ กับสาธุชน ที่ได้รับข่าว การที่เราจะทำ มณฑปอันนี้เพื่อประดิษฐานพระบาทจำลองไว้ณโอกาสต่อไป
ท่านผู้ชมครับจะเห็นว่าเจดีย์คือรอยพุทธบาทนี้นะครับเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงประทับเอาไว้ถ้าพุทธองค์ทรงปรารถนาให้บุคคลใดเห็นบุคคลนั้นก็จะได้เห็นนะครับฉะนั้นปัทเจติยังเจดีย์คือรอยพุทธบาทนั้นลมเวลัมพะก็ทำอันตรายไม่ได้นะครับ ทุกอย่างนะครับทำอันตรายไม่ได้ฉะนั้นถือว่า มีความสำคัญมากนะครับเจดีย์คือรอยพุทธบาทของวัดคลองน้ำเค็มนั้นซึ่งตอนนี้ท่านพระครูท่านกำลังจะทำมณฑปเป็นที่ประดิษฐาน เจดีย์คือรอยพระบาทให้พุทธศาสนิกชนได้มาเคารพกราบไหว้กันลำดับต่อไปนะครับท่านใดที่มาที่วัดคลองน้ำเค็มแล้วนะครับอย่าลืมมาที่ วิหารบุรพาจารย์นะครับมากราบเจดีย์คือรอยพุทธบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เลยนะครับ
ครับขอบคุณท่านดร.ศิรวัฒน์คลองบุญนะครับและสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมนะครับในช่วงสุดท้ายซึ่งเป็นช่วงของการแสวงธรรมนะครับท่านอาจารย์พระครูอาทร
ผาสุกิจ
ผาสุกิจนะครับซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดคลองน้ำเค็ม อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะครับ ในช่วงของการสนทนาธรรมนี้ เป็นช่วงผ่อนคลายนะครับวันนี้ผมก็เดินตามพระอาจารย์ไปดูการถ่ายทำสถานที่ต่างๆ ประทับใจ วัดคลองน้ำเค็มน่าสนใจแม้ว่าจะเป็นวัด เล็กๆนะครับพระอาจารย์ฮะน่าสนใจมากทีเดียวนะครับ ผมจะเริ่มต้น ง่ายๆเพื่อให้พระอาจารย์ผ่อนคลายนะครับพระอาจารย์ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
60แล้ว
60
60พรรษา39
พรรษา39 60 60อายุ60 ปีพรรษา 39เป็นชาว
60 ปีพรรษา 39 คลองน้ำเค็มโดยแท้
อ๋อเป็นชาวน้ำเค็มขออนุญาตตัวเค็มนะครับเนี่ย
อ๋อมีบ้าง
เป็น
แต่ใจไม่เค็มนะ
ใจไม่เค็ม
ใจไม่เค็ม
ชื่อคลองน้ำเค็มแต่ใจไม่เค็มเพราะบ้านอยู่ในที่นี่เองอยู่แถวไหนครับอยู่ซอยไหน
อยู่สายบนโน้นสายจะไปนันโพ
อ๋อสายที่จะไปเนินโพนะครับก็ มาบวชอยู่ที่นี่เลย
บวช
ตั้งแต่พรรษาหนึ่ง
พรรษาหนึ่ง บวชที่วัดพระอุชาวัดกลาง
วัดกลางวัดกลาง
แล้วก็ไปอยู่นั่น 2-3 วันแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ตลอด
อ๋อวัดกลางแหลมสิงห์นะวัดกลางแหลมสิงห์ที่เลยตรงนี้ไปหน่อยครับ
ใช่เป็นพระอุชา
แล้ว บุญอะไรครับบันดาลให้พระอาจารย์มาอยู่วัดคลองน้ำเค็มเนี่ย
เพราะว่า อาตมาตั้งเจตนาไว้ว่าจะบวชเอา5 พรรษา
ครับผม
บวชไปบวชมามันก็เลยมาจนถึงปัจจุบันนี้
อ๋อ
แล้วก็อยู่
เลย5 พรรษา
ด้วยความ อาศัยหลักของความกตัญญู
ครับผม
คือรู้บุญคุณรู้จักบุญคุณสถานที่รู้จักบุญคุณปู่ย่าตายาย เป็นคนบ้านนี้ ก็คิดว่าไม่ไปไหน
อืม
จะจำพรรษาอยู่ที่นี่ตลอด ชั่วกาลนานเท่าที่จะอยู่ได้
ครับครับ
ก็ถึงอยู่ถึงปัจจุบันนี้แหละ
ครับตรงนี้แหละสำคัญเป็นเนื้อหาสาระของการแสวงธรรมพระอาจารย์จะเน้นความกตัญญูนะครับท่านผู้ชมที่เคารพพระอาจารย์จะเน้นเรื่องความกตัญญูกตัญญูในที่นี้ไม่ใช่กตัญญูเฉพาะพ่อแม่นะครับแต่หมายถึงแผ่นดินเกิด
ใช่
นะแล้วก็วัดคลองน้ำเค็มก็เป็นวัดของชุมชนเป็นวัดของหมู่บ้าน
ของปู่ย่าตายายสร้างขึ้นมา
ของปู่ย่า อ๋อปู่ย่าตายายสร้างไว้
ก็ถือว่าเป็นสมบัติของเราส่วนหนึ่ง
อืม
ก็อยู่ด้วย ความยึดมั่นว่าเป็นของของเราส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็เป็นของประชาชนทั่วไป ก็เลยตั้งเจตนา
ครับ
อย่างลึกซึ้งพยายามที่จะสร้างถาวรวัตถุต่างๆให้เกิดขึ้นมา ไว้ในสถานที่นี้เพื่อเป็น หลักฐานเป็นหลักชัยให้แก่พระพุทธศาสนาสืบต่อไป
สาธุครับประทับใจมากเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับผมรู้จักกับท่านอาจารย์พระครูอาทรเนี่ยตั้งแต่
ก็
ท่านไปเรียนที่ หน่วยวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์นะครับตอนที่ยังเป็นนวบ.อยู่นะครับที่วัดไผ่ล้อมรู้จักกันมาแล้วก็เป็นอาจารย์เป็นลูกศิษย์กันมาโดยตลอด ก็ทราบว่าท่านอยู่วัดคลองน้ำเค็มนะฮะวัดคลองน้ำเค็มคือตรงที่เรากำลังถ่ายทำรายการอยู่นี่แหละ แต่ครั้งสุดท้ายที่กับผมมาเตรียมการเพื่อ ทำรายการนะครับทราบจากพระอาจารย์ว่าอยู่องค์เดียว ตอนนี้อยู่องค์เดียวนะ
ครับ
แต่ว่าท่านผู้ชมที่เคารพครับเสนาสนะกุฏิวิหารอุโบสถที่เราพาท่านผู้ชมไปทัวร์ไปชมเนี่ย อาจารย์บริหารยังไงจึงสะอาดสะอ้าน โอ้ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ
ก็ด้วยความ รักความสะอาด
ครับผม
รักความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับผม
ก็พยายามทำเท่าที่ ทำได้ ก็พยายามทำอย่างจริงจังนะก็
อาจารย์ตารางทำงานเนี่ยเริ่มแต่กี่โมงฮะ
จะดู ตื่นตั้งแต่ตีสอง
ตีสอง ตื่น
ตีสองมาก็ทำความสะอาด
อ๋อ
แต่อะไร เสร็จข้างบนก็ลงข้างล่าง
ครับผม
ไปทำบริเวณข้างล่างต่อ ถึงจะกลับมาทำภารกิจส่วนตัว
ครับผม
อย่างนี้ทุกวัน
ทุกวันเลย
ทุกวันเลย ตั้งแต่บวช พรรษาแรกจนถึงปัจจุบันนี้ไม่เคยหยุดหย่อน
ครับผมครับผม
ทำอย่างนี้ทุกวัน
แหม ท่านผู้ชมที่เคารพครับแค่นี้ก็เป็นธรรมะที่สุดยอด เป็นธรรมะที่สุดยอดที่รายการธรรมสัญจร ค้นพบนะครับ เพราะว่ายังมีวัดอีกมากมายหลายแห่งในประเทศไทยนะพระอาจารย์นะ
ครับ
ที่มีหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่ออยู่องค์เดียว แต่ว่าไอ้ความคิดแบบของพระอาจารย์เนี่ย ไม่รู้ว่าท่านคิดหรือเปล่า นะฮะ เพราะฉะนั้นบางแห่งเราไปเนี่ยเสนาสนะอะไรก็ดูชำรุดทรุดโทรมนะฮะแต่ของที่นี่ท่านผู้ชมครับอาคารเนี่ย มีอายุประมาณ200 ปีที่ผมกำลังนั่งสนทนากับพระอาจารย์อยู่นี่ครับ งานเดิมฝีมือเดิมๆจริงๆนะครับไม่ว่าเป็นลายฉลุพื้นเสา ศาลานี้ยังคงอยู่เดิมเนี่ยตรงนี้พระอาจารย์รักษาไว้ได้ยังไงครับ
ก็ หาช่างส่วนหนึ่ง ดูช่วยดูแล
ครับ
ในส่วนหนึ่งก็ จะมีพระภิกษุมาบวชก็มาช่วยกันดูแล
ครับผม
ทุกวัน ตลอดไป
โอ้แม่
ก็ได้เท่าที่เห็นอยู่นี่แหละ ถ้าเราไม่ดูแลก็คงจะอยู่ไม่ได้แล้วก็คงรื้อถอนออกไปแล้ว
คือ อาคารโบราณแบบนี้นะครับอาคารโบราณที่เรียกว่าเป็นโบราณสถานเนี่ย ส่วนมากแล้วเนี่ย ท่านจะไม่เอาไว้เพราะว่ามันรักษายาก
ยาก
มันรักษายาก
ดูแลยาก
ก็ วิธีง่ายๆคือรื้อ <laughs> ง่ายที่สุดรื้อแล้วก็สร้างใหม่
รื้อก็สร้างอาคาร
รื้อแล้วก็สร้างใหม่กัน
ส่วนใหญ่จะรื้อแล้วก็สร้างอาคารคอนกรีตกัน
ครับผมครับผมก็ผมไปมาหลายแห่งหลายที่หลายวัดนะครับ ลักษณะของ เสนาสนะของวัดเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นอาคารอเนกประสงค์นะฮะสร้างด้วยไม้จริงของแข็งแรงนะครับอยู่ได้เป็นร้อยปี แต่ว่าพอ เข้ายุคนี้ก็ ท่านอาจารย์เจ้าวาดทั้งหลายก็คงจะเบื่อหน่ายอย่างที่ท่านอาจารย์ว่านะ คือ มันรักษายากอ่ะมันรักษายากนะครับจริงครับ
รักษายาก ทนปวกไม่ไหว
เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝาก สาระธรรมในครั้งนี้นะครับ ถ้าอยากจะ เรียนรู้ว่า อาคารเสนาสนะซึ่งเป็น โบราณสถานอันทรงคุณค่าของวัดแต่ละวัดนะครับจะรักษาไว้ได้อย่างไร เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับมาที่วัดคลองน้ำเค็มมาคุยกับท่านพระครูอาทรผาสุกิจนะครับท่านจะบอกวิธีรักษาดูแลอาคารสถานแบบนี้ให้นะครับโดยเฉพาะข้างหลังของเรานะครับมีคุณพ่อโยมวยาวัจกรมานั่งให้กำลังใจนะฮะ โยมวยาชื่ออะไรนะครับ
ชื่อสำเนียง
คุณโยมสำเนียงคุณพ่อสำเนียงนะครับ ตอนนี้ก็เกษียณแล้วเกษียณตัวเองจากกิจการงานก็มาทำอะไรไม่ค่อยได้ครับแต่มานั่งเป็นที่ปรึกษาคุยกับท่านอาจารย์ นะฮะแต่ว่าสตังค์เยอะใช่ไหม
<laughs> พอมี
อาจารย์ขาดตรงไหนก็โยมสำเนียง สำรองให้ก่อนก็เลยทำงานตรง
เขา ทอดกฐินให้ทุกปี
ทอดกฐินให้ทุกเป็นเจ้าภาพกฐินให้ทุกปี
ทุกปีเลย
โอ้ยสาธุวัดอื่นเดินหากฐินกันในควักไปหมด
ปีละ100,000ให้ทุกปีเลย หลายปีมาแล้ว
โครงการสร้างมณฑป รอยพระพุทธบาท อาจารย์บอกบุญได้เลยครับตรงนี้
ก็ขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยม ทุกท่าน ที่ได้ข่าวมาร่วมบริจาคสมทบในการก่อสร้างในครั้งนี้ด้วย ในทางวัดได้ตลอดเวลา
ครับท่านผู้ชมที่เคารพรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมนะครับก็มาถึง จุดสุดท้ายของรายการนะครับกับผมก็อยากจะกราบรบกวนพระอาจารย์นะครับให้พรท่านผู้ติดตามรายการของเราก่อนที่จะปิดรายการนิมนต์ครับให้พรโยมสักนิดหนึ่ง
ในท้ายที่สุดนี้ก็ขอ อำนวยอวยพรให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้รับ การฟังหรือการ บอกข่าวในการกองบุญกองกุศลเหล่านี้ ขอให้ทุกท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปริภาณ ธนสารสมบัติ ประสงค์ปรารถนาสิ่งใดก็สมความปรารถนา เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปริภาณธนสารสมบัติตลอดกาลเป็นนิจเทอญ
สาธุท่านผู้ชมที่เคารพครับรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมนะครับ ก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปแสวงบุญแสวงธรรมกันที่ไหนต่อโปรดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณ ท่านพระครูอาทรผาสุกิจขอบพระคุณพี่น้องชาวบ้านคลองน้ำเค็มทุกท่านนะครับที่ให้การดูแลทีมงานถ่ายทำของเรานะครับขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ติดตามรายการทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ